มันก็เป็นกระเป๋าที่หายากมากนะครับ แล้วปรากฏว่าก็ใช้ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ขายไปนะฮะ วันนี้อยากซื้อกลับมามาก ราคาไอ้เจ้าใบนี้นะฮะมันขึ้นไปถึง 289,000 289,000ซึ่งเราก็เลยทัก IG นี้ไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเราลืมไปเลยว่า IG เนี้ยมันคือของคุณกัน อรรถพันธ์ น้องขายราคาคือดีมาก เอาจริง
A few moments later.
เมื่อกี้น้องไลน์กลับมานะครับบอกว่ามีคนพร้อมรับเลย คือฉันก็พร้อมรับเลยป้าเอากูลุ้นแล้วนะสรุปกูจะได้ไหมเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยอ๋อเฮ้ยลุ้นมากติดตามจ้ะฮัลโหลทุกคนสวัสดีนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Million View นะฮะหายไปนานมากนะฮะกลับมาวันนี้ก็คือใช้กล้องมือถือถ่ายง่ายๆแบบนี้เลย พอดีว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะฮะพี่วิวก็กำลังจะนอนแล้วแหละ ปรากฏว่าเปิด IG ไปนะฮะก็ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะฮะเป็นโพสต์นี้เลยนะฮะแล้วก็กำลังจะขายเป็น Chanel Gabrielle Size Medium นะครับ ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วนานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 2019 มั้งครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเองอ่ะ มันก็เป็นกระเป๋าที่หายากมากนะครับ แล้วปรากฏว่าก็ใช้ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ขายไปนะฮะ วันนี้อยากซื้อกลับมามาก เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยราคาไอ้เจ้าใบนี้นะครับมันขึ้นไปถึง 289,000 289,000เพราะว่ามันเป็นหนัง Embossed Cork นั่นเองเนี่ย ซึ่งเราก็เลยทัก IG นี้ไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเราลืมไปเลยว่า IG เนี้ยมันคือของคุณกัน อรรถพันธ์ เรากดติดตามไว้นานมาก แต่ก็คือไม่เคยเห็นน้องโพสต์อะไรหรือว่าขายอะไร เราก็เลยลืมไปเลยนะฮะ วันนี้ก็เลยกลับมาทักไลน์น้องไป เอาไม่ได้ทักไลน์สิ inbox น้องไปกูงงไปหมดแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ตื่นเต้นมาก ก็เลยมีเขียนไปว่าถ้าสนใจจะต้องทำยังไง จะต้องซื้อยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีแฟนคลับเข้ามา inbox หาเรานะครับว่าพี่สามารถ direct message ไปได้เลย แล้วก็แบบ direct message ไปแล้วล่ะ ปรากฏว่าก็มีคนตอบมาในไลน์นะครับ แล้วก็เราก็ขอรายละเอียดเลยนะว่าแบบเออมี holo ไหมขอภาพชัดๆหน่อยได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตามสไตล์เราซื้อของนะฮะ ปรากฏว่ามันมีเงาคุณ มันมีเงาน่าจะเป็นหน้าของน้องนะครับถ่ายไอ้การ์ดเนี่ยมาให้ คือใจเราก็รู้แล้วแหละว่าเป็นของกัน อรรถพันธ์นะครับ แล้วก็แบบ เฮ้ย มันใช่ของกัน อรรถพันธ์จริงๆใช่ไหม เราลืมไปแล้วเลยคิดออกไหมทุกคน เราไม่เคยได้ซื้ออะไรจากช่องทางน้องเลยนะฮะ ก็เลยอ่ะลองดูน้องก็ส่งรูปมานะคะว่าเป็นการ์ดอะไรเงี้ย ถึงภาพการ์ดจะเบลออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็โอเค ก็ถือว่าเราได้ตรวจสอบกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าน้องขายราคาคือดีมาก เอาจริงๆคือน้องเขียนอยู่แล้วว่าถูกมากนะฮะ แต่ก็คือมันไม่มีรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ตอนแรกคือลืมไปแล้วไงว่านี่คือ IG ของกัน อรรถพันธ์ไงคือคิดออกไหมนะครับ ก็เป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับน้องไปแล้ว แต่น้องเนี่ยน่าจะถ่ายละครหรือว่าติดถ่ายอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงเวลางานของเขาเราก็คงไม่รบกวนอะไรมาก แต่ก็เลยบอกน้องไปว่าโอเคครับ ก็พี่เอานะครับ นัดอะไรยังไงก็ว่าไป เพราะว่าตอนแรกก็คือเสลอไงจำไม่ได้ว่าเป็นของคุณกัน อรรถพันธ์ก็ไปบอกเขาว่าขอนัดรับได้ไหมอะไรอย่างนี้เงี้ยก็กะว่าเออเดี๋ยวขับรถไปเอาเลยอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าน้องบอกไม่สะดวกครับเป็นแมสดีกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายน้องเป็นคนตอบเองนะฮะทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวรอดูว่าพี่วิวจะได้กระเป๋าใบนี้หรือเปล่า
A few moments later.
ทุกคนเรื่องจะเศร้าแล้วนะ เมื่อกี้น้องไลน์กลับมานะครับบอกว่ามีคนพร้อมรับเลย คือฉันก็พร้อมรับเลยป้า แต่คือแค่เกรงใจน้องไงคิดออกไหมว่าแบบจะให้ message หาน้องตลอดเวลาก็ไม่ได้เพราะน้องบอกว่าน้องติดงาน เราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวน้องเสร็จเราก็มาบอกเราก็ได้เราค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏน้องบอกว่ามีคนหนึ่งพร้อมรับเลยอ้าวสรุปว่าคือสั่งได้เลยใช่ไหมเอากูลุ้นแล้วนะสรุปกูจะได้ไหมเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยอ๋อเฮ้ยลุ้นมากติดตามจ้ะทุกคน สุดท้ายฉันก็โอนเงินไปเลยจ้าถ้าช้าไปกว่านี้ฉันอดแน่นอนนะครับก็เลยโอนเงินไปเลยนะฮะแล้วก็รอรับตอนเย็นนะครับเดี๋ยวรอดูนะจ๊ะว่ากระเป๋าที่เราสั่งมานั้นของน้องกัน อรรถพันธ์จะเป็นยังไงบ้างก็คือเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูแล้วกันนะฮะสำหรับกระเป๋า Gabrielle ที่เราสั่งในปีนี้ที่มัน rare item ซะเหลือเกินนะฮะแล้วก็เป็นกระเป๋าที่เขาฮิตกันเพราะอะไรอย่างไรเดี๋ยวมา unbox แล้วพูดไปพร้อมๆกันละกันน้องตอบมาด้วยว่าเดี๋ยวส่งให้ตอนเย็นครับ
ทุกคนมาถึงแล้ว ขอบคุณนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็กลับเข้ามาอยู่ในสตูดิโอของพี่วิวเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมีการสั่งกระเป๋าไปนะฮะก็เป็น Chanel Gabrielle นะฮะที่หลายๆคนตามหากันเพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็นหนังวัวนะครับแล้วก็ปั๊มเป็นลายจระเข้ซึ่งอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็รอคอยมากเพราะว่ากระเป๋าที่เราสั่งไปก็คือจาก IG ของน้องกัน อรรถพันธ์นั่นเองจ้านะฮะก็คือของมาถึงเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ confirm ได้ว่าอันนี้คือของน้องกัน อรรถพันธ์แน่นอนนะฮะ เพราะว่าอะไรนี่จ้ะคุณอรรถพันธ์นะครับ ภูลสวัสดิ์นะฮะ ก็คือตึก GMM Grammy ชั้น 30 นั่นเองนะ แต่มันมีกลิ่นน้ำหอมว่ะนะครับนี่นะคือกระเป๋าที่พี่วิวสั่งมานะครับจาก IG ที่เป็น IG ส่วนตัวสำหรับขายของนะฮะก็คือ atp.room นะฮะเขาเป็น IG ที่น้องเนี่ยเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะแบบส่งต่อของต่างๆ เพราะน้องก็คือ fashionista อันดับต้นๆของประเทศไทย ฉันก็คือมอบมงให้นางไปเลยนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูของที่พี่วิวสั่งมานะครับว่าเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าสภาพคือใช้น้อยมากนะครับแล้วก็ใหม่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่างั้นเถอะแล้วทำไมมันหนักจังเลยอะน้องใส่อะไรมาในนี้นี่ก็คือเฮ้ยใหม่มาก ยังไม่ยุบเลยแข็งปากแล้วก็มีฝุ่นตรงขอบเล็กน้อย รู้เลยว่าวางตั้งเอาไว้อย่างนี้นะฮะนี่ก็คือ Gabrielle นะฮะไม่รู้สะกดถูกอ่านถูกสำเนียงไม่ถูกอะไรก็แล้วแต่เหอะนะก็ให้รู้ว่าเป็น Chanel Gabrielle ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่บอกว่ามันเป็น rare item มากๆนะฮะ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ยโดดไปที่ประมาณเกือบ 270,000 280,000 เลยนะ ยิ่งตอนช่วงโควิดเนี่ยคือราคาสูงมากนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยอยากได้เหมือนกัน แต่ก็คือราคามันสูงเกินไปนะฮะ เราก็เลยยังไม่ได้แบบซื้อนะตอนนั้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าพี่เคยรีวิวกระเป๋าใบนี้ไปแล้วเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะฮะ ก็ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดังขนาดนี้ก็เลยขายไปนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือซื้อกลับมากะว่าจะมาเก็บเอาไว้นะครับเพราะคิดว่ามันคงไม่ได้ผลิตออกมาอีกแล้วนะฮะในการที่จะทำเป็นหนังปั๊มจระเข้แบบนี้นะฮะมาดูกันดีกว่าว่าสำหรับกระเป๋าใบนี้นะฮะสภาพที่น้องบอกว่าใหม่มากใหม่ไหมก็มีแบบความเขาเรียกอะไรอะไรตรงนี้มันก็เริ่มมีความแบบถลอกถลอกไปแล้วบ้างนะฮะก็เริ่มมีความแบบหมองๆลงไปบ้างแล้วนะฮะเนื่องจากมันเป็นสีทองวินเทจเนาะแต่ทรงน้องก็คือดีมาก ตูดลอยคือไม่มีเลย น่าจะไม่ได้ใช้ น่าจะเป็นจากการอาการเก่าเก็บมากๆนะฮะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่าเพื่อความชัวร์ อ๋อ น้องยัดกระดาษเอาไว้แบบ
แน่นหนาหลายชั้นหลายตอนมากนะคะ
อุ้ยแถบข้างในก็คือเป๊ะเวอร์วังมากนี่นะฮะ แถบจะเป็นเหล็กแบบนี้นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ข้างในต้องเป็นสีดำอันนี้ถูกต้อง โฮโลติดแน่นมากนะครับ แล้วก็หาการ์ดก่อนดีกว่าน้องใส่การ์ดให้เราหรือเปล่า โฮโลอยู่นี่จ้า ถูกต้องนะครับ ซื้อจากคุณกัน อรรถพันธ์ยังไงก็คือเป๊ะปังวางเบอร์อยู่แล้วนะครับ ถึงจะไม่มีกล่องแต่ก็น้องอาจจะหิ้วมาก็ได้นะครับ หรือว่าบินไปเมืองนอกแล้วไปช้อปปิ้งใบนี้มานะฮะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นว่าวันนี้มาทำคลิปแบบตื่นเต้นละกัน เพราะว่าไม่เคยซื้อของหรือ CF จากเซเลบริตี้คนไหนเลย ปกติก็ซื้อจากใน IG ซื้อจากในอะไรอะร้านประจำประจำนะฮะ แต่อันนี้คือเป็นกระเป๋ารุ่นที่แบบตามหาและอยากจะเก็บสะสมมากๆนะครับ แล้วปรากฏว่าคุณกัน อรรถพันธ์ปล่อยในราคาให้ทุกคนถึงเวลาให้ทายดีกว่าว่าปล่อยในราคาเท่าไหร่ ต้องบอกว่าถูกมากนะฮะ ปล่อยให้ในราคา150,000ทุกคน ตกใจปะเพราะว่าราคาจริงๆมันไป 200,000 กว่าแล้วนะเว้ย ก็คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับราคานี้นะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะ ยังไงก็ฝากช่องทางของน้องมาละกัน atp.room นะฮะ ก็ส่วนตัวตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดน้องกัน อรรถพันธ์ได้เห็นคลิปนี้ ต้องบอกว่าขอบคุณมาก เดี๋ยวจะดูแลน้องใบนี้ก็เดี๋ยวจะดูแลให้อย่างดีเลย แล้วก็ตอนนี้พี่วิวก็คือกดกระดิ่งติดตามไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ ไม่ว่าจะเป็น story ไม่ว่าจะเป็น everything jingle bell หรือ reel ต่างๆนะฮะที่อยู่บน IG ของน้องเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดปล่อยของอะไรเมื่อไหร่ก็คือฟาดปัวฟาดปัวถ้าเกิดยังไงมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบกลับมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันละกัน วันนี้ขออนุญาตใช้กล้องแบบนี้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดช้อปปิ้งอะไรใหม่ เดี๋ยวจะมาให้ดูลืมไปนะฮะสำหรับคนที่ติดตามช่องพี่วิวนะครับ ก็คือพี่วิวเพิ่งกลับมาจากยุโรปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วก็ซื้อของมาหลายใบเหมือนกันนะ ใครอยากให้รีวิวก็บอกนะฮะแล้วก็ล่าสุดมาก็คือไปเกาหลีมาด้วย ใครอยากดูก็กดติดตามก่อนแล้วก็คอมเมนต์มานะว่าอยากดูของที่ช้อปปิ้งมาจากทริปนี้ของที่ช้อปปิ้งมาจากทริปนี้นะก็สามารถบอกมาได้นะฮะแล้วก็อีกประมาณ 2 สัปดาห์เดี๋ยวพี่วิวจะไปช้อปปิ้งที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะยังไงใครอยากดู vlog ของพี่วิวที่ไปที่ญี่ปุ่น แล้วไปช้อปปิ้งก็คอมเมนต์ด้านล่างจ้ะเดี๋ยวจะทำให้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณน้องกัน อรรถพันธ์นะครับเดี๋ยวจะ cross body ให้ดูนะฮะทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับก็สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะฮะมันก็จะมี strap แบบนี้นะฮะก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะสะพายแบบ V cross ก็ได้นะครับ ดึงสายเส้นนี้ขึ้นมาแล้วก็สะพายข้างนี้อันหนึ่งนะฮะก็จะเป็น V cross แบบนี้ อันนี้คือกลับด้านนะ จริงๆควรที่จะต้องกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็สะพายเป็นแบบนี้ กลายเป็นลูกรักอีกหนึ่งใบเก็บเข้ากรุจ้ะ